สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพอกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะที่เก่านะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมาต้มยำปลาหมึกครับต้มยำปลาหมึกก็มีปลาหมึกมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ไอ้นี่ได้เห็ดเห็ดเห็ดหยังกับพระยักก็บอกว่าถึงเนาะก็เครื่องเคียงมันก็มี นี่ผงนัว แล้วก็ไอ้รสดีนี่แหละเกลือบักนาว เขือเทศ ต้นหอมผักชี ที่ไทยที่ฝรั่งนี่แหละ เอามาน้ำเดือดพอดีเลย เทเลยเนาะ อ่า เทลงไป
ตะหลิว
คนหน่อยๆเอา เครื่องลงไปเลยเนาะเครื่องนี่ ผงชูรสนี่แหละ รสดีรสเดือนี่แหละเกลือเอา แล้วก็ตามไปด้วยอันนี้เลย
ทัพพีมาเทค่ะเทลงเลย
เอา ปลาหมึกด้ามเดือดเอาอู้อู้
เคลียร์ๆหน่อยอย่าเพิ่งคนเออปล่อยปล่อยสักพักกันเออ
เอา เดี๋ยวที่ข้าวเนาะข้าวคนเถอะ มันไอ้ นี่ทั้งน้อยกัน
ต้มยำปลาหมึกอาหารเช้าเด้อจ้ามาเด้อบามากินกับบ้านน้องนะจ้าเนี่ย กะทำวันนี้ทำเช้านี้มีไปได้ปลาหมึกตัวเล็กๆมาจากตลาดนะคะก็เลยจะทำกับอาหารเช้ากินเนาะ ต้มยำปลาหมึกเราเนี่ยจ้ะ เนี่ยได้ที่แล้ว <laughs> ต้มยำปลาหมึกอากาศเย็นๆหน่อยเมื่อคืนฝนตกหนักค่ะก็เลยเนาะ อาหารเช้าเราซดน้ำร้อนๆจะได้ชื่นใจเนาะ <laughs> ต้มยำปลาหมึกเรานี่จ้ะ ทำกินแบบบ้านๆง่ายๆเลยจ้ะ มากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ บอกเป็นสองภาษาเนาะจ้ะเนาะนี่ละต้มยำปลาหมึกบ้านน้องเด้อจ้ะมื้อนี้เช้ามีต้มยำปลาหมึกจ้ะ จ้ะแล้วปลาหมึกได้ที่แล้วจ้ะมาเอาเห็ดลงกันเนาะจ้ะเนาะ
อ่าเห็ดลงแล้ว
นี่ละ เห็ดฟางถ้าช่วงนี้ก็จะแพงหน่อยจะก็ใช้เห็ดนี้แทนเนาะ
นี่
คนขึ้นมาพี่
นี่เห็ดเห็ดญี่ปุ่นเห็ดหยังบ่จัก
เอามะนาวมาบีบเลยก็ได้จ้ะเห็ดนี้สุกไว <coughs> บีบสดๆนี่แหละเนาะถึงจะหอมดี พอบีบไว้ก็มีแต่เอานี่แหละ คนทำก็อยากบีบเอง <laughs> สดน้ำร้อนๆนะมาเด้อมากินแกะต้มยำปลาหมึกใส่เห็ด
เอา
คนชิมที่ครับพอหรือยัง ถ้าพีมาคน ชิมดูก็ได้พี่เห็ดมันสุกไวอยู่แล้ว ขาด
เอาพอดี
ใส่สักชิ้นสักละมั่ง พอยัง
พอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดือดอีกสักพักนะคะเนาะรอเดือดอีกพักนึงแป๊บนึง มันจะได้ที่แล้วเนาะทีนี้เราก็มาลงอ่าขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ <laughs> เอาลงไปเลย จ้ะ เสียดายเอาลงให้หมดหน่อยจ้ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะอร่อยอร่อยแซ่บๆเด้อมาเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ นี่จ้ะน้องมาปิดไฟจ้ะโอเคสวยแล้ว นี่จ้ะ มาทีนี้เอาลงมา นี่จ้ะอาหารเช้าเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ ต้มยำปลาหมึก ปลาหมึกนี่ก็เรียกปลาหมึกอะไรมุดตัวเล็กๆเนี่ยเนาะ
หมึกกระดองหน่อยเนาะ
อืม จ้ะ พอแล้วจ้ะใส่น้ำมาหน่อย
อืม จะไหนวะ
ทำตัวนี้ให้ดีๆหน่อยมุมนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว
ปลาหมึกใส่หลายๆครับ นี่
ค่ะ จะมาทานด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ ปิดคลิปให้หน่อยจ้า
คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะนี่นะครับเด้อสวัสดีครับ มามากินน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
เจอกันคลิปหน้านะคะ
มากินบ่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องหน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ